หน้า 6 ดูตา ดออูดู ตออาตา ดูตา ดูหู ดออูดู หออูหู ดูหู ดูมือ ดออูดู มออือมือ ดูมือ ดูขา ดออูดู ขออาขา ดูขา รูปู รออูรู ปออูปู รูปู รูงู รออูรู งออูงู รูงู ถูมือ ถออูถู มออือมือ ถูมือ ถูขา ถออูถู ขออาขา ถูขา ปูนา ปออูปู นออานา ปูนา มารู มออามา รออูรู มารู ตาตี ตออาตา ตออีตี ตาตี งูดุ งออูงู ดออุดุ งูดุ อายุ ออาอา ยออุยุ อายุ ทะลุ ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ ชูมือ ชออูชู มออือมือ ชูมือ ถือดี ถออือถือ ดออีดี ถือดี ตามา ตออาตา มออามา ตามา หาดู หออาหา ดออูดู หาดู ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ ปะผุ ปออะปะ ผออุผุ ปะผุ